เนื่องในโอกาสสมโภชพระสุพรรณบัตร สมเด็จพระสังฆราชเจ้า กรมหลวงวชิรญาณสังวร ขอเชิญชวนท่านทั้งหลาย ได้สดับฟังพระสุรเสียงธรรมบรรยาย ของเจ้าพระคุณสมเด็จพระสังฆราชเจ้าพระองค์นั้น
พระพุทธเจ้า ทรงเป็นผู้ไม่มีศัตรู นี้เป็นพระคุณลักษณะอันล้ำเลิศของพระพุทธเจ้า น่าจะเป็นที่สงสัย ว่าไฉนจึงกล่าวว่า พระพุทธเจ้า ทรงเป็นผู้ไม่มีศัตรู เพราะเท่าที่เห็นก็มีอยู่ เช่นพระเทวทัต ก่อนจะถูกธรณีสูบ เมื่อมีความสงสัยเป็นปัญหาเช่นนี้ ก็น่าจะนำไปให้ถึงคำตอบที่เป็นประโยชน์ ที่ผู้นับถือพระพุทธศาสนาพึงถือเอาประโยชน์นั้นให้ได้ ทำตนให้ตามเสด็จพระพุทธเจ้าให้ได้ จนได้เป็นผู้ไม่มีศัตรู หรือมีศัตรูน้อยที่สุด ศัตรูที่พระพุทธเจ้า ไม่ทรงมี หาใช่ศัตรูเช่นพระเทวทัต ศัตรูที่พระพุทธเจ้าไม่ทรงมีนั่น เป็นศัตรูที่ยิ่งใหญ่ร้ายแรง กว่าพระเทวทัตอย่างมิอาจประมาณได้ ศัตรูนั้นแม้เป็นศัตรูที่ไม่มีชีวิตจิตใจก็จริง แต่ก็มีฤทธิเดชยิ่งกว่าศัตรูที่มีชีวิตจิตใจทั้งปวง ศัตรูนี้หาใช่อะไรอื่นคือกิเลสนั่นเอง กิเลสคือราคะ หรือโลภะ โทสะ และโมหะ สามกองนี้นั่นแหละ ที่เป็นศัตรูมีฤทธิเดชร้ายแรงใหญ่ที่ยิ่งนัก ไม่มีศัตรูแม้ร้ายแรงเพียงไร จะเปรียบเสมอ พระพุทธเจ้า ไม่ทรงมีกิเลส ทรงหมดกิเลสด้วยแล้วอย่างสิ้นเชิง นี้เองที่กล่าวว่าพระพุทธเจ้าทรงเป็นผู้ไม่มีศัตรู แม้ศัตรูทั่วๆไป ที่ฤทธิเดชไม่ร้ายแรงเท่ากิเลส ผู้ใด ไม่มีศัตรูเช่นนั้น ผู้นั้นก็อาจมีความสุขสบายใจได้อย่างมากแล้ว แต่ถ้าผู้ใดไม่มีกิเลส ไม่มีศัตรูคือกิเลสอันมีฤทธิ์นักหนา ผู้นั้นย่อมมีความสุขสงบอย่างประมาณไม่ได้ ผู้มีปัญญา จึงพยายามที่จะทำกิเลสให้หมดจดจากใจตน เพื่อพาตนให้พ้นจากความทุกข์ทั้งปวง อันกิเลสนั้น แม้จะแบ่งออกเป็นกองใหญ่เพียงสาม คือราคะหรือโลภะโทสะและโมหะ แต่กองใหญ่ทั้งสามนี้แยกออกเป็นส่วนเล็กส่วนน้อยมากมาย กล่าวได้ว่า ความรู้สึกนึกคิดของผู้คนทั้งหลายทั้งปวงนั้นเป็นกิเลสทั้งสิ้น นอกจากความรู้สึกนึกคิดของท่านผู้เป็นอรหันตสาวกแล้วเท่านั้นที่จะพ้นจากกิเลสได้ เพราะฉะนั้นเมื่อต้องการจะกำจัดกิเลสก็ต้องระวังความคิด และการจะระงับความคิดได้ก็ต้องมีสติ การจะทำอะไรให้ได้ผลสำเร็จจะขาดสติไม่ได้ ไม่ว่าจะทำเรื่องเล็กเรื่องน้อยก็ต้องอาศัยสติเป็นสำคัญ ขาดสติในเรื่องเล็ก ก็เสียหายน้อย ขาดสติในเรื่องใหญ่ก็เสียหายมาก การเอาชนะกิเลสที่ไม่ค่อยได้ผลก็เพราะต่างพากันไปเอาชนะกิเลสผู้อื่น ไม่ได้เอาชนะกิเลสของตนเป็นต้น เมื่อได้รู้ได้เห็น ได้ยินการกระทำคำพูดของผู้นั้นผู้นี้ เกิดความขุ่นเคืองไม่ได้ดังใจ ไม่สบอารมณ์ มีปัญหาว่าทำไมพูดเช่นนั้น ทำไมไม่พูดเช่นนี้ ทำไมทำอย่างนั้น ทำไมไม่ทำอย่างนี้ ไม่ได้ดังใจมากก็ขุ่นเคืองขุ่นข้องมาก ร้อนใจมาก นี่เป็นเพราะไปคิดแก้กิเลสผู้อื่น ไปคิดเอาชนะกิเลสผู้อื่น ซึ่งย่อมยากจะได้ผลสมดังปรารถนา เมื่อเกิดความรู้สึกขุ่นข้อง ไม่ต้องอารมณ์ ในกิริยาท่าทีหรือถ้อยคำน้ำเสียงของผู้ใด แทนที่จะส่งใจไป มีปัญหาว่า ทำไมพูดอย่างนั้น ทำอย่างนี้ ที่ล้วนไม่ดีไม่งามไม่ถูกไม่ควร ควรจะย้อนเข้าหาความไม่ดีไม่งาม ไม่ถูกไม่ควรของตนเอง มีสติเข้าใจให้ถูกต้องว่ากิเลสของตนกำลังแสดงฤทธิ์ ไม่ใช่กิเลสของเขาเท่านั้นที่แสดงฤทธิ์ กิเลสของเขาก็ให้เขาจัดการของเขาเอง กิเลสของเราเราก็จะต้องจัดการ ของเรา ถ้ากิเลสของเราเราจัดการไม่ได้ ยังให้วุ่นวายอยู่ เป็นความโกรธขัดแค้นขุ่นเคือง ก็ควรจะเข้าใจที่ผู้อื่น ก็จัดการกับกิเลสของเขาไม่ได้ ต้องเห็นใจเขา และไม่โกรธเกรี้ยวเอากับเขา กิเลสของเรายังเผาผลาญเราได้ เพราะเรายังไม่อาจทำลายได้สำเร็จ กิเลสของเขาที่ทำให้เราขัดแค้นขุ่นเคือง ก็เพราะเขายังไม่อาจทำลายกิเลสของเขาได้สำเร็จเหมือนกัน เราก็พยายามกำจัดกิเลสของเราไป และเขาก็อาจ กำลังพยายามกำจัดกิเลสของเขาอยู่เหมือนกัน เพียงแต่ยังได้ผลเท่ากับเรา คือกิเลสยังชนะอยู่นั่นเอง เป็นความไม่ชอบใจเกิดขึ้นในผู้ใดเรื่องใด น่าจะมีสติดังนี้แล